นะครับทุกท่านนะครับก็วันนี้นะครับได้ได้เวลาแล้วนะครับที่ที่จะลงรายละเอียดแถลงเรื่องเรื่องอการเติมเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับดังที่ทราบนะครับซึ่งเดี๋ยวก็คงจะมีรายละเอียดผมขออนุญ,ญาตกล่าวนําเพื่อให้เห็นภาพรวมใหญ่ๆและเดี๋ยวในรายละเอียดท่านมีคําถามท่านสามารถถามได้นะฮะตามกรอบที่ที่ผมได้บอกก็คือจากสถานการณ์ที่เราได้เคยตั้งไว้ว่า สถานการณ์ทางเศรษฐกิจเนี่ยเรามีความจําเป็นที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับจากสถานที่ที่เราจะเห็นว่ากลุ่มภาคประชาชนเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องหนี้สินเยอะค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เศรษฐกิจก,ก็ยังไม่ไม,ไม่ไม่ขึ้นตามที่เราคิดนะครับเราก็เลยมีแผนที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจก็เลยคิดว่าด้วยความเร่งดว่วนฮะแล้วก็มองเห็นเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วว่าจําเป็นเร่งดว่วนจะต้องรีบอย่างก็เลยเป็นที่มาของการของงบประมาณเพิ่มเติม ปี67ดังที่ทราบนะครับเพราะนั้นวันนี้เราก็คิดว่าอันนี้เป็นจุดที่เราจะต้องรีบใช้ละนะครับเพราะว่าเร่งด่วนจริงๆก็คือจะมีการเติมเงินสู่เศรษฐกิจก็คือเงินยจะเข้าถึง <c oughs> ประชาชนในเดือนนี้กันยาทันนี้คําถามต่อมาก็คือว่ากลุ่มไหนก็คือดังที่ท่านทราบนะครับก็คือกลุ่มปอบางหรือพวกที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับโดยคุณนุบัติก็คงจะทราบอยู่แล้ว จำนวนประมาณ14.12.4 4แล้ว1นะล้านคนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ผู้พิการนะครับ2ล้านคนเศษร,รวมแล้วก็14ล้านคนเศษนะครับกลุ่มนี้เราก็คิดว่าอยู่ประมาณทั้ง14.5ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ถามบอกว่าเรามีความพร้อมหรือ,อยังนะครับก็จากงบประมาณที่ผ่านสภามาว,วันนี้คอรมอก็อนุมัติหลายเรื่องนะครับ อนุมัติโครงการนะครับเห็นว่ามีความจําเป็นนะครับที่เราจะต้องใช้เงินกอนนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจข้อที่2ก็ได้อนุมัติงบประมาณนะครับที่มีอยู่นะครับให้โอนก็ามาเพื่อความพร้อมในการที่จะที่จะจ่ายนะครับในวันนี้เช่นกันและขณะเดียวกันเม็ดเงินก็ก็ขออนุมัติเตรียมเงินวันนี้เช่นกันนะครับในการเตรียมที่พร้อมจะจ่ายอันนี้ถ้าถามบอกว่าแล้วจะจ่ายเมื่อไหร่ก็อย่างที่เคยบอกไปแล้วนะครับ เราตั้งใจว่าจะจ่ายให้เสร็จภายในสิ้นเดือนนี้ก็เลยจะเริ่มต้นวันที่25แต่เนื่องจากขีดความสามารถของการจ่ายเนี่ยก็จะเต็มที่ได้วันละโดยระบบนะครับประมาณสัก4ล้านคนเศษเราก็เลยแบ่งเป็นประมาณสัก4วันนะฮะก็เริ่มตั้งแต่วันที่25 26 27นะครับแล้วก็28 29เนี่ยก็จะติดติดเสาร์อาทิตย์นะครับแล้าถามว่าทำไมไม่ทำงานเสาร์อาทิตย์ นะครับก็คิดว่าจํานวนใหญ่ขนาดนี้นะครับมันควรจะต้องมีการดูแลระบบอย่างใกล้ชิดก็จะไปจบเอาวันที่30โดยประมาณนะครับเพราะนั้นวันที่30ปเราก็สามารถที่จะโอนเงินไปสู่ประชาชนได้ได้ครบหมดนะครับทั้งหมด14.5ล้านคนตามนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพกว้างๆนะครับซึ่ง <c oughs> วันนี้นะครับผมเข้าใจว่าเดี๋ยวท่านคงม,มีคำถามมากมายนะครับผมขออนุญ,ญาตเกินแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ คนที่ไม่ได้ผูกพร้อมเพยถ้าเกิดว่าเลยถามติดยาเกินไปเราจะจ่ายเทาไหรในกรณีครับเอ่อเรียนอย่างนี้ครับอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้เรียนนะครับเราเริ่มจ่ายวันที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบในแต่ละกลุ่มตามที่ได้เคยเรียนชี้แจงไปแล้วกระบวนการในกรณีที่จะต้องผูกพร้อมเพยนะครับก็ยินดีครับที่ประชาชนในกลุ่มที่เป็นกลุ่มสวัสดิการให้ความตื่นตัวแล้วก็มีการไปที่ธนาคารนะครับไปผูกพร้อมเพยกัน นะครับให้พร้อมนะครับหากใครยังตกหล่นหรือกรณีที่บัญชีมีปัญหานั่นก็คือวันที่ถึงวันโอนวันที่25ถึง30แล้วโอนไปแล้วไม่ผ่านนะครับก็จะมีการโอนซ้ำหรือเรียกว่ารีทรายเนี่ยนะครับอีกจำนวน3ครั้งนะครับครั้งแรกก็คือวันที่22ตุลาคมครั้งที่2 22พฤศจิกาและครั้งสุดท้ายวันที่22ทธันวาคม หมายความว่าถ้าประชาชนอยู่ในกลุ่มที่จะต้องได้รับสิทธิ์นี้แล้วท่านไม่สามารถไม่ได้รับเงินในช่วงดังกล่าวก็จะมีการทดสอบทดลองอีกสาครั้งในการโอนให้นะครับซึ่งระหว่างนั้นก็เป็นระยะเวลาที่พี่น้องประชาชนจะในกลุ่มนี้จะสามารถไปแก้ไขในเรื่องของการผูกบัญชีอะไรต่างๆให้เรียบร้อยก็จะครบถ้วนเงินที่โอนจากัญญาเนี่ยเป็น,ปนงบการเงหรือว่าเป็นเงินงบ เป็นงบที่มีการผูกพันและกันค้างไว้ให้ครับการเหลือค้างไว้ครับพร้อมเพย์ผูกกับบัตรประชาชนถูกต้องครับไม่จะเป็นครับเป็นธนาคารที่พี่น้องประชาชนจะเลือกครับการผูกพร้อมเพย์ที่ผ่านมาเป็นเช่นนี้อยู่แล้วครับคือผมสามารถเลือกบัญชีธนาคารที่เป็นธนาคารที่ผม ประสงค์จะเป็นธนาคารพาณิชย์จะเป็นธนาคารของรัฐสามารถดําเนินการได้ทุกประเภทเดี๋ยวผมขอขออยายเสริมประเด็นเรื่องพร้อมเพย์นิดเดอรจะได้จบประเด็นนี้ไปนะครับไม่จําเป็นต้องไปเปิดบัญชีใหม่เพื่อมาผูกพร้อมเพย์นะครับบัญชีเดิมที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันนะครับถ้ายังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็บัญชีที่เรามีนะครับจะนธนาคารอะไรก็ได้ไปผูกพร้อมเพย์กับบัตประชาชนนะครับ ความเสี่ยงบนของเกณฑ์ที่เพื่อเงินลงไปประมาณ1.5แสนรายเพื่อให้การว่าสินีดีจะเพิ่มขึ้นอีกครับครับข้อมูลในส่วนนี้ครับเนื่องจากว่ากลุ่มคนที่ได้รับเงินในรอบนี้นะครับจะเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยแล้วก็ผู้ที่เป็นกลุ่มปอบางกลุ่มพิการนะครับซึ่งจากการวิเคราะห์และเป็นกลุ่มที่มีความ ประจําเป็นแล้วก็มีความสามารถในการใช้จ่ายสูงนะครับซึ่งเม็ดเงินที่ลงไปเนี่ยนะครับก็คาดว่าจะเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้อย่างเร็วแล้วก็ชัดเจนเป็นรูปธรรมนี่นะครับแต่การคํานวณแล้วคิดว่าจะมีผลต่อเศรษฐกิจประมาณร้อยละ0 3นครับต่อปีครับอันนั้นคือตัวเลขที่เป็น GDP นะครับแต่ผมว่าผลที่มันไม่โล่อ,อยู่ใน GDP ก็คือคุณภาพชีวิตของผู้ที่ได้รับการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้นะครับกับการบรรเทาภาระค่า,ชาใช้จ่ายซึ่งคนกลุ่มเปราะบางชื่อ ก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเปราะบางเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้มีความต้านทานต่อเพราะว่าเศรษฐกิจที่ไม่ดีต่ำมากนะครับเพราะฉะนั้นเงินส่วนนี้คุณภาพชีวิตของเขาจะดีขึ้นครับอันะนีขออนาวันนี้ผมว่าเราแรกกับความรวดเร็วนะครับ เรื่องดิจิตอลวอลเล็เป็นเรื่องที่เรากำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆผูกไว้ได้ครับมันจะถูกบังคับได้ว่าเงินจะหมุนกี่รอบไปร้านค้าที่เรากำหนดนะครับแต่ว่านั้นต้องแลกกับระยะเวลาในการพัฒนาระบบนะครับซึ่งถ้าท่านจําได้ว่ากําหนดการเดิมเนี่ยเราจะเอาเงินลงปลายปีนะครับแต่คนนี้เราแลกกับเงินที่ลงเร็วตั้งแต่กันยายนนะครับมันก็มีผลต่อสภาพเศรษฐกิจเหมือนกันและคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ใช้จ่ายเร็วนะครับได้เง,เงินเร็วใช้จ่ายหมด ก็อาจจะผิดเป้าหมายไปบ้างนะครับแต่ผมเชื่อว่ามันแลกกันนะครับแตข้อดีของของมันก็มีนะครับเรียนเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้ครับอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องคํานึงถึงในการบริหารทิศทางของเศรษฐกิจในเรื่องของโมเมนตัมทางเศรษฐกิจนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยทางทางปีนี้เราได้มีการขยับ การปรับเป้า GDP ขึ้นจาก2.4เป็น2.7โดยกระทรวงการคลังนะครับเราเริ่มเราเริ่มเห็นทิศทางที่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะทําตอนนี้คือรักษาโมเมนตัมทางเศรษฐกิจคาคานี้สําคัญนะโมเมนตัมทางเศรษฐกิจนั่นจึงเป็นที่มาว่าทําไมเราถึงใช้เงินเม็ดเนี้ยเข้าไปกระตุ้นในช่วงนี้ให้รวดเร็วกว่าช่วงปลายปีนะครับเพื่อทําให้มันเป็นแรงส่งให้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ระยะยาวขึ้นเข้าใจว่ามีมี power point นะครับที่เป็นพูดถึงแหล่งเงิน าจะขึ้น PowerPoint จะได้มีความชัดเจนครับเป็นตามที่นำเสนอจะเป็น <c oughs> แหล่งเงินส่วนหนึ่งคืองบ,บกลางรายจ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับอีกส่วนหนึ่งคืองบกลางรายจ่ายฉุกเฉินที่จำเป็นอันนี้เป็นกลุ่มแหล่งเงินให,ใหญ่ๆครับรวมกันประมาณ1 4 5 0 0 0สหันกว่าล้านบาทครับจะส่งการรัรโใจหมครับพอเปลี่ยนูมาแต่งแบบนี้ก็ไม่ต้องไปเสียกับเรื่องการเงินก็ด้วย ไม่ได้รู้สึกโล่งใจขึ้นครับรู้สึกดีที่ประชาชนกลุ่มแรกจะได้รับการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ได้รับเงินไปช่วยในเรื่อง,ข,งของค่าของชีพด้วยนะครับแต่ถามว่าโล่งใจหรือไม่เราไม่โล่งใจจนกว่าปัญหาชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนจะหมดไปนะครับในกลุ่มอื่นๆปัญหาเรื่องของน้ําท่วมปัญหาเรื่องอื่นเนี่ยยังไงมันเข้ามาถึงในความเป็นรัฐนะครับในความเป็นกระทรวงการคลังเองในความเป็นรัฐบาลเองเนี่ยนะครับเราไม่เคยโล่งใจในปัญหาของพี่น้องประชาชนเราก็ต้องทำงานอย่างหนักต่อไป มีครับก็ยืนยันไปแล้วนะครับก็เป็นโครงการที่เราเราต้องมอง2มิติหนึ่งก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นซึ่งเราดําเนินการผ่านการเติมเงินกับกลุ่มปลอบบาง2ก็คือการเติมเงิน10,000บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ซึ่งจะต้องเดินหน้าต่อไปเพราะว่านั้นนอกจากการกระตุ้นเศรษฐกิจมิติในการสร้างเศรษฐกิจดิจิทัลยังเป็นเป้าหมายหลักของรัฐบาลที่จะพัฒนาให้ประเทศไทยเนี่ยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันได้ในระยะยาว อ,อ,อย่าอย่าอย่าให้พร้อมกันงงครับทในที่ในที่ประชุมคอรมอรไม่ได้มีการพูดถึงเราเราเวลาเข้าสู่คณะรัฐมนตรีการพิจารณาเราพูดถึงเฉพาะสิ่งที่นำเข้าสู่คณะรัฐมนตรีคือการกระตุ้นเศรษฐ,ฐกิจในกลุ่มปลอบบางหนึ่งหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันล้านบาทนะครับมีการพูดถึงโครงการในอนาคตบ้างอย่างเช่นเรื่องของกลุ่มต่างๆที่ควรจะต้อง พิจรารณาเป็นกลุ่มถัดไปอันนั้นก็เป็นเฟสต่อไปที่เราจะต้องรับโจทย์มาแล้วก็ไปพิจรารณาต่อเท่านั้นเองครับไม่ได้ลงรายละเอียดในเรื่องของโครงการขั้นถัดไปจะเลือกแอปเรื่องอะไรที่เขาบอกว่ายังไม่เปลียนอะไรที่คือีหือว่ายังไม่นิ่งๆนิ่งในอย่างเดียเรื่องอะไรนะฮ <c oughs> <ล>ะก็ยังไม่เสร็จร <โอ S 1> จริงๆครับก็ย <c oughs> ังไม่เสร็จถูกต้องครับก็กําลังดําเนินการมีกรอบระยะเวลาที่เราเห็นภาพแล้วว่ามันจะเสร็จเมื่อไหรครับ สุดท้ายก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่จะเป็นคณะกรรมการในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งมาดูในเรื่องของงบประมาณที่เรามีอยู่ในมือแล้วก็ดูในเรื่องของโครงการที่จะต้องเดินหน้าต่อรวมถึงดิจิทัลวอลเล็ตด้วยเราเราตอบไปแล้วว่าเรากระตุน้นตั้งแต่ตอนแถลงนยโยบายก็คือเราเห็นความสําคัญของการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยให้ความสำคัญกับกลุ่มปลอบบางเป็นลำดับแรกนะครับและเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตอันนี้ก็เป็นไปตามคำถแถลงนโยบายครับเรา,เราผมว่าชัดเจนนะครับแล้วเราก็ทำกลุ่มแรกคือกลุ่มปลอบบางให้กับสังคมเรียบร้อยแล้วในวันนี้ครับเมอาไม่เกี่ยวครับอย่าไปอย่าไปอ่านถ้าอ่านทุกตัวอักษรก็คงเจอไอทโปเยอะครับมันไม่เกี่ยวครับเพราะว่าเราก็เดินหน้าตามสิ่งที่เราได้กลุยไว้ครับ การการตอบในที่ประชุมสภา,าก็น่าจะชัดนะครับไม่มีอะไรลึกซับซ้อนในประเด็นอย่างนี้ครับครับหรอาเาแค่ตัดที่หนุ ถามถ้าถามเรื่องถ้าถามเรื่องจำนวนคนเนี่ยเราก็เอาสาหน้าวันนี้เราปิดการลงทะเบียนคนที่ไม่มีคนที่มีสมาร์ทโฟนที่36ล้านนะครับแล้วเราก็ลบคนที่ลงทะเบียนแต่มีเงื่อนไขไม่ครบนะครับก็ต้องผ่านการเช็คคุณสมบัติอะไรต่างๆมีเงินฝากเกินอะไรต่างๆก็จะถูกตัดออกไปแล้วก็ตัดกลุ่มคนที่ได้รับเงินไปแล้วจากรอบนี้นะครับก็

ไม่มีกรอบเรื่องของไรายได้ไม่มีกรอบเรื่องของเงินฝากนะครับซึ่งจริงๆก็กอยู่ในเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นคนพิการซึ่งได้ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งมีจํานวนทั้งสิ้น2อ00ล้านหนึ่งแรายกลุ่มนี้ได้รับเงินรายเดือนอยู่แล้วนะครับทุกเดือนเราจะเติมเงิน10,000บาทเข้าไปที่บัญชีครับเอ๊ยยอดสามสิบหกปิดไปแล้วก็หักลบดอ,อกบแล้วอาจะมีเอ่อ non stop โอี แล้วมันทำให้เราเปิดวงอีกกรอนหนึ่งอ่าจะมีแนวรวางขยายความท้ายไหมคะหรือว่ามีเพิ่แค่จะมีเพิ่มอยู่แค่กลุ่มเดียวครับตอนนี้คือกลุ่มที่ยังไม่มีสมาร์ทโฟนที่กำลังจะเปิดให้ลงทะเบียนต่อไปนะครับเงัเ้นเงินไทยเอี่ยตามรายเหมือนเดิมนะว่าเอ่อเปิดที่ลงทะเบียนกลุ่มที่ไม่มีความสมาร์ทโฟนเท่า,หาไหร่ยังไงเนี่ยตามตามที่เคยพูดในปัจจุบัน จริงๆเนี่ยไทม์ไลน์เรื่องกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยจริงๆด้วยระบบด้วยอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องการดีลกับแบงค์เรื่องการคุยกับแบงค์สแบงค์ที่เราจะต้องให้ประชาชนไปลงสมร์ทลงลงท,ลงทะเบียนนะครับอันนี้มีความพร้อมแต่ที่ต้องเลื่อนออกมานะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ซําซ้อนนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางที่กำลังจะได้รับเงิน1 0 0 0 0บาทเนี่ยมีความซําซ้อนกับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เลื่อนสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือทุกคนทั้งก่อนที่จะรับเงินหมื่นเนี่ยไปลงทะเบียน ไปลงทะเบียนเสร็จได้รับเงินหมื่นแล้วการลงทะเบียนครั้งนั้นก็เป็นการลงทะเบียนที่ไม่มีประโยชน์อันใดเพราะฉะนั้นมันเกิดความซําซ้อนในกระบวนการการทางานนะครับเพราะฉะนั้นเราจะรอให้การกระจายเม็ดเงินหมื่นบาทเนี่ยอันนี้ให้เสร็จก่อนในรอบกลุ่มเปราะบางแล้วก็จะมีการเปิดให้กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนลงทะเบียนต่อไปไม่นานครับก็จะมีเล็ดเสร็จตรงนี้ก็จะมีการทําให,ให,ให้ให้สมบูรณ์แบบจะรอประกาศอีกทีครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าจบ การโอนซ้ำสามครั้งที่สอบทะเบายนแไปเริ่มปลูกเนี้ไม่ใช่ใช่ไหมครัไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นครับเงินหมุนหลักที่เข้าเข้าผ่านบลักการหรือว่าหรือว่าหลักการเข้าบัญชีครับเข้าบัญชอ,อโทษดังมันคือเงินสดครับเข้าบัญชีครับอันนี้ที่ขอท่านท่านใช้ยืนได้ไหมครับือตอนนี้คือโลกออนไลน์เขาก็กังวลที่ว่าเอ้ยเราเปิดสองน่จะโล่งไหม ผมผมคิดว่าวันนี้เขาเข้าใจครับว่าว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการระบบแรกนะแอปอันแรกเลยเขาต้องดูให้มันรอบครอบแน่นอนนะนะครับสองสาส่วนระบบลงทะเบียนระบบเพย์เมนต์ระบบที่จะให้ธนาคารอื่นเข้ามาลิงก์ด้วยอะไรพวกนี้ทีนี้ต้องต้องดูละเอียดนะครับคิดเกี่ยวกับถึงว่าจะต้องมีการเทสระบบให้รอบครอบก่อนนะครับ แต่ว่าเบสสองยังไงยืนยันว่ามีแน่นอนจะไม่มีการกเคิื่อไปอ๋อกับเบสสองในในการจ่ายก็คงคงต้องมีฮะเพราะมีคนลงทะเบียนไปแล้วนี่ครับเงินก็มีแล้วเงินเงินก็มีแล้วเสี่ยงไปแล้ว ก็ก็หลังจากวันนี้เราเราจะมีการตั้งคณะกรรมการนะฮะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับมานั่งร่วมดูอย่างรอบคอบอีกทีหนึ่งโดยใช้หลายๆปัจจัยมานั่งดูว่าว่าควรจะจ่ายอย่างไรจ่ายเมื่อไรจ่ายด้วยวิธีไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมานั่งดูอีกทีครับเนส่วนรกี่เราวางกับรเลารผล่อจวัจ่นานะคะแลตัวแต่จะมีชีวัดการประเมินยังไงบ้างเพราะว่าืเรับจ ในในใน,ในส่วนนี้ก็คงจะดําเนินการคล้ายๆกับที่เราทาโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ว่าหลังจากที่มีการใช้จ่ายไปแล้วนะครับหน่วยง,งานที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะไปรวบรวมข้อมูลมาแล้วก็เข้าสู่การวิเคราะห์ของอาทางาคนที่เป็นคนที่ดูเรื่ององบประมาณในส่วนนี้เพราะว่าจะต้องดาเนินการตามปฏิการาว่าหลังจากมีการจา่ายเงินไปแล้วก็มีการประเมินผลแล้วก็ทํารายงานครับ เราจะจะรับไปดูในเรื่องของไทม์ไลน์ให้มีความชัดเจนขึ้นนะครับความเปนงื่อนไขการป้องกันเรื่อง f ่อ u d ต่างๆเพราะว่าวงเงินมันท่านจะสูนย์แค่ะเราเป็นเงินสดด้วยเนี่ยแล้วเรามี c คสต study ในอดีตวงเงินที่สูงด้วยเนี่ยมันยิ่งตกใจเรื่องนก้นกรณีนี้เนี่ยโอกาสฟ r อ u น่าจะใกล้เคียงศูนย์ เพราะว่าเราโอนเงินเข้าบัญชีประชาชนผ่าน,นกลไกของพร้อมเพย์มันตรงกับบัตรประชาชนประเด็นแรกนะครับเพราะฉะนั้นการฟลอดจากภาครัฐไม่มีเพราะว่ามีประชาชนรับหน่งต่อหนึ่งสองคือคกลไกในการใช้เมื่อเป็นเงินสดไม่ได้มีข้อจํากัดในการใช้ถูกหรือผิดประเภทเพราะฉะนั้นไม่มีโอกาสที่ประชาชนจะบอกว่ารับไปแล้วไปใช้ผิดวัตถุประสงค์เพราะว่ามันคือเงินสดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในกลุ่มปลอบางที่เราดําเนินการอยู่นี้ผมมองว่าไม่ผมยังหาช่องฟลอร์ยากอยู่ครับรที่อจจ่นน็วคือ่ดากนยี้ารปลระสแล้วก็ไม่มก็ประเรื่องกจยหว่าเอาไปใช้อะไรก็ด้ครับผมว่ากลุ่มที่ได้รับเนี่ยถ้าเราดูนะครับว่าเป็นกลุ่มที่ปลอบบาง นั้นคืความจําเป็นในการใช้เงินความเร่งด่วนในการดํารงชีพของเขาเนี่ยเขามีรายการใช้จ่ายอยู่ไม่กี่รายการอยู่แล้วนะครับในชีวิตของเขาผมเชื่อว่าอันเนี้ยจริงๆมันตรงตามวัตถุประสงค์นะครับจะผิดเพี้ยนไปบ้างผมว่าเชื่อว่าไม่เยอะนะครับเนื่องจากวิธีการดํารงชีวิตของคนกลุ่มนี้ใช้เงินเพื่อการดํารงชีพเป็นหลักครับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเราก็เชื่อว่าเงินก็ยังเม็ดเงินก็ยังลงไปสู่อะรกลุ่มที่เราต้องการตั้งแต่ต้นที่ผมขออนุญาตใช้โอกาสที่ประชาสัมพันธ์นิดนึงเพิ่มเติมนิดนึงนะครับคื กลุ่มคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วยังไม่ได้ไปผูกพร้อมเพยกับเลขบัตรประชาชนนะครับอันนี้ขอความกรุณาว่าไปผูกซะก่อนถึงวันที่25จะได้ไม่มีปัญหาต้องไม่ต้องไปรอถึงวันที่22เดือนต่อไปนะครับถ้าท่านพลาดรอบนี้ท่านต้องรออีกหนึ่งกเกือบเกหนึ่งเดือนนะครับเพราะฉะนั้นยังมีเวลาช่วงนี้รีบไปผูกนะครับอันนี้อันที่หนึ่งส่วนกลุ่มของคนที่เป็นคนพิการนะครับกลุ่มนี้ไม่ต้องไปผูกพร้อมเพยนะครับท่านได้รับเงินเยียวยาเงินสวัสดิการ ในฐานะที่ท่านเป็นคนพิการเนี่ยทุกเดือนอยู่แล้วท่านทราบดีอยู่แล้วท่านไม่ต้องทําอะไรเลยเดี๋ยวจะมีเงินหนึ่งหมื่นเข้าบัญชีท่านเองในวันที่25นะครับอันนี้2กลุ่มแยกจากกันนะครับกลุ่มของผู้ทิบัตสิสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยอรอบที่จะจ่าย12.4ล้านคนเราก็ดูแล้วว่ามีการผูกพร้อมเพย์ไปแล้วประมาณ1 1ล้านคนเสษนะครับเพราะฉะนั้นเหลืออีกแค่1ล้านคนเสษไม่เยอะนะครับก็เชื่อว่าจะไม่เกิดการติดขัดที่สาขาธนาคารแล้วก็การผูกพร้อมเพย์อย่างที่เรียนนะครับผูกได้ทั้งที ธนาคารที่ท่านเป็นเจ้าของบัญชียอยู่แล้วก็ไปผูกที่ตู้ ATM ก็ได้นะครับอันนั้นคือคือสองวิธีที่ง่ายสะดวกแล้วก็เรามีเว็บไซต์นะครับท่านอยู่ในถแถลงข่าวที่จะได้รับแจกงต่อไปเนี่ยจะมีข้างหลังของความกราช่วยประชาสัมพันธ์รับว,ว่าการไปตรวจสอบสิทธิ์ว่าท่านมีสิทธิ์ได้หรือไม่เนี่ยตั้งแต่วันที่24กันยายนนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปตอนนี้นะครับเว็บกำลังทําอยู่ นะครับก็24 24เข้าไปตรวจสอบดูได้ครับว่าเลขบัตรประชาชนนี้คีย์เข้าไปมีสิทธิ์ได้รับเงินหนึ่งหมื่นหรือไม่นะครับมีสิทธิ์ก็จะขึ้นว่ามีสิทธิ์ได้รับเงินไปแล้วก็วจะขึ้นว่าได้รับเงินไปแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่24เข้าไปดูได้เช็คสิทธิ์ได้หลังจาก24 <g ül üyor> ไปก็จะขึ้นยืนยันนะครับว่าได้โอนให้กับท่านใดไปแล้วนะครับมีหลายช่องทางอยู่ในเอกสารที่แถลงข่าวเขาคำนามช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ี่เอาไปใช้ตามรูปผสมอะครับมันสามารถอ้างอี่เอาเห็นผลเนี่ยถ้าหากว่าเปรียบสองคนที่เรียนไปแล้วเอาเห็นผลเนี่ยไปอ้างว่าของเป็น,นเงินสดบ้างเพราะว่ามีความจำเป็นใยการนี้ได้ไหมครับเมื่อสักครู่ได้ได้เรียนตอบไปแล้วนะครับว่าจะมีผลต่อเศรษฐกิจด้วยโครงการของโครงการนี้เองเนี่ยถ้าเป็นสแต n d a l o n ูนยดามห้าเปอ็0.35นะครับเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มที่มีความต้องการใช้จ่ายเนี่ยสูงที่สุด นะครับหรือว่าที่เราว่า uh, MPC marginal propensity to consume สูงกว่าเพื่อนประมาณ0.9เขาได้มาหมื่นหนึงก็ใช้ประมาณสัก9,000ขึ้นไปหรือว่าอาจจะใช้หมดเลยไม่มีเงินออมอันในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ทําให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เร็วชัดเจนเป็นรูปธรรมท,ที่สุดนะครับถ้าคิดว่า,าจ,จะมีผลในช่วงของตั้งแต่เดือนกันยายนนี้ต่อเนื่องนะครับหมุนเป็นรอบๆต่อไปเนี่ยถึงปาสักสินส้นสิ้นสิ้นปีนี้แนละ้วต่อจะต่อเนื่อง ในช่วงต้นปีหน้าได้นะครับอันนี้คือเป็นภาพที่หนึ่งภาพที่สองที่บอกว่าสบกลุ่มอื่นที่จะมาขอเรื่องนี้เนี่ยคงต้องพิจารณาในคณะกรรมาการกระตุ้นเศรษฐกิจว่าถ้าเราพิจารณาจากความต้องการความจุเป็นในการใช้จ่ายเนี่ยรูปแบบของการจะโอนเงินให้เขาเนี่ยควรจะใช้รูปแบบไหนที่จะมีผลต่อเศรษฐกิจจะนั้นจะเหมาะสมกว่าครับให้ให้ผมเดาก่อนนะให้ผมเดา,านะพอ ไปใช้นี่นอนหมดปุ๊บเนี่ยคนก็มีเงินที่จะเอามาหมุนต่ออีกกลุ่มหนึ่งแล้นจะเปลี่ยนมือจากคนกลุ่มหนึ่งไปอยู่กับอีกกลุ่มหนึง่งนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเงินที่เขาเคยจะต้องไปชําระนี่เขาจะปลอดจากนี่แล้วเขาก็สามารถไปใช้ใจ่ายได้นะครับ้บบน่นนคแร,ก,ก,รก็อย่างที่ได้เรียนกลุ่มแรกคือวันแรกวันที่ยี่สิบห้าเป็นกลุ่มผู้ถือบัตร เอ่อเอ่อเป็นกลุ่มคนพิการ2 4 2.5้าล้านรอ่า2.1ล้านราย2คือกลุ่มผู้ถือบัตรประชาชนที่มีเลขท้าย13หลักเป็นเลขศูนย์เลขสุดท้ายนะครับของบัตรประชาชนเป็นเลขศูนย์นี่คือวแรกวันที่สองก็เป็นเลข1นถึงสวันที่สามก็เป็นเลข4ีถึงเและวันสุดท้ายคือวันที่สามสิบกันยายนคือกลุ่มที่เลขท้ายบัตรประชาชน13หลักคือเลขแปดและเลขเครับ ไออันนี้เอาไปนําเสนอต่อได้เลยครับพี่น้องประชาชนจะได้ดคาดหวังถูกครับว่าวันไหนน,น,นะครับ <iada> ไม่มีลิงก์ครับไม่มีลิงก์ไม่มีการลงทะเบียนนะครับคือท่านจะได้รับสิทธิ์ตามบัตรสวัสดิการของท่านท่านจะได้รับสิทธิ์ตาม ความเป็นผู้พิการของท่านนะครับไม่มีการกดลิงก์ไม่มีการมาลงทะเบียนกับหน่วยงานของรัฐหากท่านได้ลงทะเบียนกับทางรัฐเรียบร้อยแล้วนะครับ<ส>ก็ขอให้เก็บแอปทางรัฐไว้เพราะว่าแอปทางรัฐเป็นสื่อกลางในการบริการประชาชนของรัฐในหลายๆมิตินะครับไม่ใช่เฉพาะแต่เรื่องนี้นะครับสองก็คือหากท่านลงทะเบียนทางรัฐในเรื่องของบ a l l e t เรียบร้อย แล้วท่านได้รับเงินจากสิทธิสวัสดิการจากสิทธิความพิการนะครับเมื่อโครงการในเฟสสองเดินหน้าท่านก็จะถูกหักชื่อออกเร่นั้นเองนะครับท่านจะไม่ได้รับซ้าแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ยืนยันนะครับไม่มีไม่มีใครไม่มีการติดต่อจากภาครัฐไม่มีการกดลิงก์ใดๆนะครับก็หมายความว่านอกจากโครงการนี้แหละฮะ เอาแน่นอนครับคือ,ค,อคือการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ที่เราทําอันนี้เราก็จะทําอยู่ในหลายมิตินะครับแต่ว่าแน่อนอนนะในการใช้งบประมาณเนี่ยครับเราก็มีวิธีที่จะใช้อาจาจะไม่ได้ผ่านช่องทางนี้ได้ด้วยงบประมาณอื่นๆนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจได้คือ easy r e s u r เลยไหม ผมผมเรียนอย่างนี้ครับเรื่องมาตรการในช่วงปลายปีก็ทางกระทรวงการคลังก็ได้จริงๆเป็นมาตรการที่เรากําลังดําเนินการอยู่นะครับซึ่งก็จะมีการการส่งผลต่อถึงช่วงควอเตอร์สของปีนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซอฟท์โลนของออมสินซึ่งเนี่ยปัจจุบันได้ได้มีการเริ่มใช้แล้วก็ทยอยทยอยกันเข้ามาใช้นะครับมาตรการอย่างเช่น p g s เรื่องการคาประกันสินเชื่อก็เป็นการช่วยทาให้ SME มีเข้าถึงสินเชื่อลองคิดภาพถ้าสมมติตัวเม็ดเงินเนี่ยมันลงสู่ระบบไม่ว่าจะเป็นทั้งจํานวนเงินที่เราใส่ลงไปหรือจะเป็นทั้งในเรื่องของวงเงินสินเชื่อ นะครับค่าในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันก็มีผลบวกต่อระบบเศรษฐกิจนะครับรวมถึงโครงการอย่างเช่นวายุพักนะครับซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มเม็ดเงินที่เข้าไปสู่ตลาดทุนต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยขับเคลื่อนในช่วงควอเตอร์สี่ครับนอกเหนือไปจากตัวแสนกว่าล้านนี้ที่จะลงไปในในหมื่นบาทอยู่ในระหว่างดำเนินการครับ อยู่ในระหว่างดําเนินการท่านพละติคังยังมีความหวังว่าจะดันจีดีพีปีนี้ได้ถึงสามเปอร์เซ็นตที่เคยั้งใจก่อนหน้าเดนก็ผมผมดูว่าทุกอย่างมันก็เป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้ตลาดนอกเหนือจากมาตรการในการคังเราแล้วเห็นว่าตลาดทุนก็ตอบสนองนะครับตลาดทุนมีความมั่นใจมากขึ้นผมว่าส่วนนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ในช่วยผลักดันผมคิดว่าถ้าไม่ถึงก็ใกล้ครับ ขอบคุณนะครับเรียบร้อยเนาะขอบคุณครับ